เฮ้ยมึงทำอะไรวะ
แต่วันนี้มันวันครบรอบของเรานะพี่
โอ้ยอะไรของคุณเนี่ยผมเล่นเกมอยู่คุณไม่เห็นหรือไง มึงไม่ต้องมายุ่งเฮ้ยมึงทำอะไรวะ มึงไม่ต้องมายุ่ง ผมเลิกกับคุณไปไม่กี่เดือน นี่คุณแต่งงานกับคนอื่นไปแล้วเหรอ
นุ้ย คุณเป็นอะไรไหม
ไม่ค่ะ หนูไม่เป็นไร
มึงต้องการอะไร
พี่จ๊อบ เดี๋ยวหนูขอคุยกับเขาหน่อยนะพี่ พี่ไปซื้อน้ำให้หนูหน่อยนะ
แต่ว่า
ไม่เป็นไรค่ะ
เขาดีกว่าผมตรงไหน คุณถึงได้ลดตัวลงไปแต่งงานกับมันน่ะ
ก็ฉันอยู่กับเขา แล้วฉันมีความสุขมากกว่าอยู่กับคุณไง พี่ก๊อฟ ดูนั่นสิ เขาซื้อดอกไม้ให้กันด้วยอ่ะ น่ารักเนาะ พี่ซื้อให้ฉันบ้างสิ
ซื้อบ้าซื้อบออะไร สิ้นเปลือง แล้วคุณไปยุ่งอะไรกับเรื่องของเขา ผมมีนัดกับเพื่อน นี่มันกี่โมงแล้ว ผมรีบไป
พี่ก๊อฟ แต่วันนี้มันวันครบรอบของเรานะพี่ พี่จ๊อบ หนูใช้ให้พี่ไปเอาพัสดุให้ ทำไมพี่ได้ดอกไม้มาด้วยล่ะ
พอดีว่าพี่เดินผ่านร้านดอกไม้อะ แล้วดอกไม้ช่อนี้อ่ะมันก็สวยดี พี่เลยซื้อมาให้นุ้ย มันเหมาะกับนุ้ยนะ
แต่วันนี้มันไม่ใช่วันสำคัญอะไรเลยนะคะ
สำหรับพี่แล้ว ทุกวันที่พี่อยู่กับนุ้ยอ่ะ คือวันพิเศษนะ อ่ะ พี่เอาให้
ขอบคุณมากนะคะ
เขาซื้อดอกไม้ให้คุณช่อเดียวเนี่ยนะ ผมก็ซื้อได้ ผมซื้อให้คุณเป็นร้อยช่อพันช่อก็ยังได้เลย
มันไม่ใช่แค่เรื่องดอกไม้นะสิ พ่อคะ ปกติพี่ก๊อฟเขาไม่ใช่คนแบบนี้นะคะ พี่ก๊อฟไว้ค่อยเล่นวันหลังได้ไหมพี่
โอ้ยอะไรของคุณเนี่ย ผมเล่นเกมอยู่ คุณไม่เห็นหรือไง
ที่รัก ช่วยเขาเลือกเสื้อหน่อยสิ ใส่ตัวไหนดี
พ่อหนูอ่ะเป็นคนง่ายๆ พี่ไม่ต้องตื่นเต้นหรอกค่ะ
ไม่ได้สิ พี่ไปหาพ่อนุ้ยทั้งที พี่ต้องแต่งตัวให้ดีที่สุดสิคะ พี่ว่าจะซื้อของฝากแล้วก็อาหารเสริมไปฝากพ่อนุ้ยด้วย
ขอบคุณนะคะ
นุ้ยว่าตัวไหนดีล่ะ
พี่ใส่ตัวไหนอ่ะก็ดูดีหมดนั่นแหละค่ะ
โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะ
คุณหมายถึงเรื่องที่ผมต้องสนใจพ่อคุณใช่ไหม ผมก็ทำได้ แต่คุณต้องบอกผมก่อน
มันไม่ใช่เรื่องนั้นนะสิ
ฮัลโหลแม่ เราจะจ่ายค่าสินสอดทำไม การแต่งงานเราก็แจกไปหมดแล้วอะแม่ไม่ต้องยกเลิกงานแต่งหรอกนะ แค่นี้นะแม่
นุ้ย นี่คือค่าสินสอดที่พ่อนุ้ยขอนะ
แต่พ่อหนูขอไว้เยอะมากเลยนะคะ
นุ้ยลองมองในมุมกลับกันดูสิ ถ้าเรามีลูกสาว เราก็อยากให้ลูกสาวของเราแต่งงานกับผู้ชายที่พึ่งพาได้ ไม่ใช่ผู้ชายที่ดีแต่ปาก และนี่คือการแสดงความรักและการให้เกียรติที่ผมมีให้กับคุณ
ขอบคุณมากนะคะ
อ๋อ ที่คุณพูดเยอะแยะขนาดนี้ สุดท้ายมันแค่เรื่องเงินสินะ คุณมันก็แค่ผู้หญิงหน้าเงิน
ฉันก็พูดไปเยอะขนาดนั้นแล้วอ่ะ คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ผู้ชายแบบคุณมันก็สมควรแล้ว ที่ไม่มีใครเอา
นุ้ย คุณเป็นอะไรไหม
ไม่ค่ะ เราไปกันเถอะพี่
ต้องสนใจเรื่องผมใช่ไหม
อุ้ย อันนี้นะครับ นักข่าวครับโจรผมจะฟ้องเมียพี่ เขาทำอะไรคุณครับ เขาทำอะไรคุณครับ
เขาฉุดฉันไปในป่า
อ๋อ ที่พุนอืมที่พุนวะ
สามสองหนึ่ง
ทำไมไหม
action
อ๋อ